วิธีการใช้ซอยย่าที่ถูกต้องนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องเตรียมน้ำอุ่นนะคะ ปริมาณ 150 ml นะคะ แล้วก็ตัดซอยย่านะคะ ค่อยๆชงลงไป การชงที่ถูกต้องต้องค่อยๆเท แล้วก็คนซอยย่านะคะ เทจนหมดซองนะคะ มันจะทำให้ซอยย่าเนี่ยเข้ากับน้ำได้ดี แต่ถ้าหากคุณเทซอยย่าลงไปก่อน แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดการจับตัวเป็นก้อน ก็ทำให้การดื่มซอยย่าไม่น่ารับประทาน ต้องทำอย่างที่วิธีการที่เห็น แล้วก็ต้องใช้กับน้ำอุ่นนะคะ อย่าใช้กับน้ำร้อน ทำให้คุณภาพของสินค้าไม่ดี การใช้ซอยย่าที่ถูกต้องแล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับร่างกาย คือถ้าต้องการควบคุมน้ำหนักก็ควรที่จะรับประทานก่อนอาหารเที่ยง 1 ชั่วโมง หรือก่อนอาหารเช้าขั้นต่ำนะคะ 1 ชั่วโมง แล้วก็ก่อนอาหารเย็นอีก 1 ชั่วโมง และต้องใช้วันหนึ่งไม่เกินวันละแค่2ซองเท่านั้น เนื่องจากเป็นอาหารเสริมสกัด แต่การใช้ซอยย่าถ้าหากคุณต้องการใช้เพื่อที่จะให้ระบบการย่อยของคุณดี เนื่องจากมันมีแบคทีเรียชั้นดีก็สามารถดื่มได้ หลังจากที่เรา จะนอนก็ดื่มซอยย่าได้เลย ทุกครั้งที่ดื่มซอยย่านะคะ ก็ควรที่จะดื่มน้ำตามทุกครั้งด้วย เพราะว่าการทานถั่วมากๆ อาจจะทำให้เกิดอาการร้อนนะคะ ก็ดื่มน้ำตามเยอะๆจะทำให้ระบบการขับถ่ายดี แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ